กราบสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน ทางช่องยูทูบบ้านสวน แดนดอยนะพี่น้อง มื้อนี้เป็นเช้าของวันพฤหัส มื้อนี้อบเห็ดก่อนพี่น้อง อบเห็ดปวกได้น้อยหนึ่ง อบเห็ดปวก เห็ดโคนพี่น้อง กึดเอา กึดใส่หม้อน้อย แต่สิพาพี่น้องไปหาหน่อไม้ทางหลังบ้าน ไปเบิ่งหน่อไม้บงหวาน เพราะว่ามีพี่น้องทางเซโนเพิ่นสั่งหน่อไม้นำเฮา บงหวานพันธุ์น้ำผึ้ง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้อง สิพาไปเบิ่งหน่อไม้ก่อน นี่จะมาฮอดป่าหน่อไม้เลยพี่น้อง ป่าหน่อไม้บงหวานเฮา นี่ ยุงก็ยุงพี่น้องเอ้ย ยุงหลายแท้ๆ หั่นน่ะ หาเอากอหนึ่งหาก็ได้ส่ำนี้แหละนี่ หน่อใหญ่เลยพี่น้อง หวาน เฮาสามารถกินดิบได้ ต้มกินกับป่นพี่น้อง เฮ็ดแจ่วกะปิก็แซ่บ เอากอหนึ่ง แต่ว่าเพิ่นเกิดอยู่ในพวกนี้ เกิดอยู่กลางกอพู้น เฮาบ่สามารถเอาได้ มันหน่อแหนงมันตีบ มันงัดกันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งอีกกอหนึ่ง สิพาไปเบิ่งนำกัน ไป นี่เห็นบ่พี่น้อง มีแต่หน่อใหญ่ๆ นี่ หน่อไม้บงหวานเฮา ตัวขึ้นลำก็มี ขึ้นเหี่ยวก็มีนี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่หน่อบักใหญ่นี่ เพราะว่ามือหนึ่งเฮาคาโทรศัพท์เนาะ มันบ่สามารถสับได้ เดี๋ยวแม่บ้านข่อยมาทางหลัง ให้แม่บ้านข่อยสับ ถ้าเพิ่นมาก่อน หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามีพี่น้องทางเซโนสั่ง เพิ่นอยากได้หน่อไม้บงหวานไปแกงเพิ่นว่า สิสับไปให้เพิ่น มันสิได้จักโล เบิ่งก่อน มาทางนี้ก็เป็นหน่อไม้ใหญ่เฮาพี่น้อง หน่อไม้กินซุ่ม พุ้นน่ะ ลำบักใหญ่หนึ่ง จ่งให้เพิ่นยาว เพราะแม่บ้านข่อยเพิ่นสิเฮ็ดหน่อไม้ส้ม นี่ หน่อบักใหญ่หนึ่ง เฮาปลูกอยู่บ้านเนาะ บ่ได้ปลูกอยู่สวนตัวนี้ อยู่เซโน ปลูกอยู่เซโน บ่ได้หลังบ้าน หน่อบักใหญ่หนึ่ง ตัวนี้เฮาจะบ่ได้สับ จ่งไว้ เอาแนวมัน เบิ่งนำกันพี่น้อง นี่หน่อบักใหญ่ ขาวอ้วๆ เลยนี่ นี่ มีแต่หน่องาม เพิ่นสับทางใน หน่องามเลย จะไปให้เพิ่น เขาเจ้าสั่ง สิบ่ได้บ่จัก 100 บาทเบิดนี้ สามกอ ฝากกดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากเป็นกำลังใจแฮงบันดาลใจให้แหน่ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ ทางช่องยูทูบ ช่องใหม่ ฝากกดติดตามให้แหน่ มีคลิปดีๆ ที่ถ่ายลงให้เบิ่ง กำลังสับ เอาแต่เช้าเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ยุงก็พอยุง นี่เห็ดหน่อนี่คือแหละพี่น้อง บักใหญ่หนึ่งส่ำแขนนี่พุ้นน่ะ จ่งขึ้นไปก็บ่ได้ดอก มันอันนั้น เป็นเหี่ยว เบิ่งหักให้พี่น้องเบิ่งก่อน ปะคามัน ปะคาแหนงมันบัดนี้ นี่ มันต้องเอาแหนงมันนี่ออกก่อน มันดัน ทางอยู่กลางกอพี่น้อง โอ้ มันขึ้นเทิงพุ้น ลำบักใหญ่หนึ่ง น่ะ พอดีแกงกินเหี่ยวแบบนี้ หวานคักเลยพี่น้องเอ้ย กินดิบก็ได้ ต้มจ้ำแจ่ว กินกับป่น หอม หอมออกคือน้ำผึ้งนี่ เป็นพันธุ์น้ำผึ้งนี่พี่น้อง เป็นพันธุ์น้ำผึ้ง บงหวาน ไปเบิ่งกอใหม่พี่น้องพู้น กอทางหน้าพู้นเด้ นี่กอหนึ่ง อยู่กลางกอก็มีพี่น้อง เบิ่งสิหักให้พี่น้องเบิ่ง ย้านแต่แตนเด้อยามนี้ แตนหลายเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้ซบโป ตาตูบเลย ได้หลายเติบเด้อพี่น้อง พี่น้องป้องปายเอ้ย เป็นจั่งใดทางบ้านพี่น้อง ฝนตกคือกันอยู่บ่ทางพี้ ทางนี้รินอยู่ 4-5 มื้อแล้ว ไปไสก็ยาก นี่ตัวนั้นใหญ่คักแท้ ผลไม้ หลายคักอยู่พี่น้องเอ้ย พอได้แกงสามกอนี่ก็ได้ เอา โอเคพี่น้อง เบิดเท่านี้เด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ฝากกดติดตาม กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย